อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .หก นะคะ โดยมีคุณครูผู้สอนคือคุณครู Suwaiyah saro ซึ่งในวันนี้คุณครูจะพาพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่อง การสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านสองด้านมาให้นะคะ และขนาดของมุมอีกหนึ่งมุมนั่นเองนะคะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ หลังจากที่เรียนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะอธิบายการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้านสองด้านมาให้ และขนาดของมุมอีกหนึ่งมุมได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พร้อมๆกับคุณครูนะคะว่าในการที่เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมนั้นโดยกำหนดความยาวมาให้สองด้านและมุมอีกหนึ่งมุมนั้น วิธีการสร้างเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ และมาดูตัวอย่างนะคะ ให้พิจารณาการสร้างรูปสามเหลี่ยมกขค ที่มีด้านกขยาวสามเซนติเมตรกำหนดให้ด้านกขนะคะยาวสามเซนติเมตรและด้านกค ยาวหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ และอ่าก็คือมุมอ่าก็คือตรงนี้ข้างบนนี้เราจะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของมุมนั่นเองอ่าอ่านว่ามุมขกค แสดงว่าที่มุม มุมนี้ก็คือเป็นมุมที่ไหนคะที่มุมกอไก่นั่นเอง ให้มีขนาดเท่ากับสี่สิบองศาอาสัญลักษณ์วงกลมข้างบนก็คือเป็นสัญลักษณ์ขององศานั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าจากโจทย์ให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมกขคนี้วิธีในการสร้างสร้างยังไงเอ่ยนะคะอ่ามาดูอันดับแรกเลยเราต้องลองอ่าในการที่เราจะสร้างได้เราลองเขียนรูปแบบคร่าวๆกันก่อนว่าอ่าลักษณะหน้าตาของรูปสามเหลี่ยมที่ได้นั้นจะต้องเป็นอย่างไรเอ่ยอ่าอันดับแรกเลยเราลอง เขียนขึ้นมาก่อนก็คือด้านกข ยาวสามเซนติเมตรอ่าในส่วนนี้อ่าจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัดความยาวให้ได้เท่ากับสามเซนติเมตร ต่อไปด้านกค ยาวหกเซนติเมตรซึ่งกคตรงนี้อ่าบอกแล้วว่าก็คือและให้มีขนาดก็คือของมุมที่ขกคก็คือที่มุมกไก่นั่นเองขนาดเท่ากับสี่สิบองศาอ่าแล้วก็จากนั้นเราก็ลากส่วนของด้านขอคอให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาอ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะในการสร้างรูปอ่าต่อไปเรามาดูวิธีการ สร้างจริงๆอ่าเวลาสร้างต้องสร้างให้ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะคะทั้งขนาดของความยาวแล้วก็ขนาดของมุมนั่นเองอ่า และในขั้นที่หนึ่งให้เขียนส่วนของเส้นตรง ยาวสามเซนติเมตรก็คือให้เป็นด้านอะไรคะที่กำหนดมาให้ก็คือด้านก ขนั่นเองอ่าในส่วนนี้อาจจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะในการ ลากนะคะเพื่อให้ได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็เส้นที่ได้ก็จะต้องมีความตรงนะคะอ่าได้แล้วในขั้นที่หนึ่ง ส่วนของเส้นตรงกขมีความยาวเท่ากับสามเซนติเมตร และต่อไปในขั้นที่สองอ่าให้เราสร้างยังไงคะที่จุดก อ่าก็คือจะเห็นได้ว่าที่มุมอ่าเวลาสร้างมุมขกคตรงนี้ก็คือแปลว่าที่มุมกไก่นั้นจะต้องมีมุมเท่ากับมุมที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือในการสร้างมุม ให้เราอะไรคะอ่าไปดูที่จุดก ให้สร้างที่จุดกนั้นให้มีขนาดเท่ากับสี่สิบองศาโดยในการสร้างตรงนี้เราสามารถที่จะใช้วงเวียนก็ได้หรือว่าไม้โปรเทคเตอร์อ่ารู้จักไม้โปรเทคเตอร์ไหมคะก็คือจะมีทั้งชนิดที่เป็นแบบครึ่งวงกลมหรือก็แบบไม้บรรทัดก็ได้ในการสร้างมุมตรงนี้ ดังนั้นอ่าโดยกางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับสี่สิบองศา และโดยให้ส่วนของเส้นตรงกคยาวเท่ากับหกเซนติเมตรนั่นเองนะคะอ่าซึ่งในการกางวงเวียนอ่าคาบก่อนหน้านี้อ่าพอจะรู้วิธีการ กางวงเวียนแล้วก็เขียนส่วนโค้งนะคะเขียนส่วนโค้งของมุมนะคะได้แล้วนะคะอ่าดังนั้นหน้าตาก็จะประมาณนี้อ่าได้แล้วให้เราทำยังไงต่อ และในขั้นที่สามให้เราทำยังไงต่อให้เขียนส่วนของเส้นตรงขอคอโดยลากจากจุดขอไปยัง คอนั่นเองนะคะก็จะได้รูปสามเหลี่ยมกขคอที่มีความยาวของด้านที่กำหนดมาให้คือเท่าไหร่คะ คือหก เซนติเมตร ก็คือจากกไปยังคหกเซนติเมตร และจากกไปยังขเท่ากับสามเซนติเมตรนั่นเองนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ที่กำหนดความยาวของด้านมาให้สองด้าน และกำหนดมุมอีกหนึ่งมุมมาให้ก็คือให้เป็นมุมคกขที่มีขนาดเท่ากับสี่สิบองศานะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนดมาให้อ่าโดยมุมที่เกิดขึ้นนักเรียนสามารถที่จะใช้วงเวียนในการสร้างหรือไม้โปรเทคเตอร์ก็ได้นะคะในการสร้างขนาดของมุม และมุมที่เกิดขึ้นจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะของมุมเป็นยังไงคะอ่าเป็นมุมที่แหลมแหลมนั่นเองอ่าดังนั้นมุมนี้เรียกชื่อมุมว่ามุมอะไรเอ่ยที่มีขนาดเท่ากับสี่สิบองศา ก็คือมุมแหลมอ่าก่อนหน้านี้เราได้เรียนมาแล้วก็คือการจำแนกชนิดของมุมนะคะตามขนาดของมุม จำแนกได้เป็นมุมอะไรบ้างเอ่ยอ่ามาดูข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ามุมที่เรารู้จักส่วนใหญ่แล้วก็คือมุมฉากนั่นเอง มุมฉากจะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศา ต่อไปอ่ามุมอะไรคะ มุมแหลม มุมแหลมนี่จะเป็นยังไงเอ่ย ก็คือจะ น้อย น้อยกว่าเก้าสิบองศา ส่วนมุม อีกหนึ่งมุมคือมุมอะไรคะ มุมป้าน มุมป้านนี้จะอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างอะไรคะ เดี๋ยวขอลบนะคะ ก็คือจะเป็นยังไงเอ่ย มุมป้านนี้ก็คือจะ มากกว่า มากกว่าเก้าสิบอง องศา แต่น้อยกว่าอะไรคะ น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองอ่ะอันนี้จะเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับขนาดของมุมแต่ละมุมอ่ะเดี๋ยวครูขอเพิ่มเติมในส่วนของอะไรคะ มุมตรงนั่นเองอ่ามุมตรงเรารู้จักไหมคะ มุมตรงเป็นยังไงเอ่ย อ่ามุมตรงอ่ะเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ ก็คือมุมที่เกิดขึ้นจะเป็น มุมที่เกิดขึ้นจากเส้นตรงนั่นเองอ่ามุมตรงตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของขนาดของมุมแต่ละมุมนั่นเองอ่า พอจะได้นะคะสำหรับการ เรียนในวันนี้ก็คือเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมตามที่อะไรคะโจทย์กำหนดมาให้ความยาวของด้านมาให้คือสองด้านและมุมอีกหนึ่งมุมอ่าไม่ค่อยยากเลยใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะขอจบเนื้อหาการเรียนการสอนอ่าก็คือไว้เพียงเท่านี้นะคะ และ ฝากนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นและสำหรับวันนี้อ่าจบไว้เพียงเท่านี้อ่าวัสสลามค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์